โอเคทุกคนเราพร้อมแล้วครับ วันนี้เราจะมาเปิดกาชาตัวละครใหม่ครับ ของเกม Bleach Soul Resonance ก็คือเคมปาจิ ทั้งตัวละครแล้วก็ตราประทับอาวุธครับ เดี๋ยวเราเข้ามาตรงกาชาก่อนครับทุกคน กาชาอย่างที่บอกครับทุกคนกาชาทั้งตัวละครแล้วก็ตราประทับอาวุธนะครับ มันสามารถสะสมจากตู้ เอส เอส อาร์ ก่อนหน้านี้ได้ ใครเปิดมาเท่าไหร่ทุกคนมันจะไม่รีนะทุกคนย้ำก่อนเพราะมีคนถามผมมาเยอะว่ามันรีไหมไม่รีทั้งตราประทับอาวุธและตัวละครเลย ดังนั้นอ่ะสามารถสะสมมาได้นะครับทุกคนสำหรับ เอส เอส อาร์ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดตู้กัน นี่ ก็คือตัวละครใหม่ครับ มันก็จะเพิ่ม rate ใช่ไหมครับ เคมปาจิขึ้นมา แล้วก็ตัวละคร เอส อาร์ ที่เพิ่ม rate ก็คือมียาจิรุ แล้วก็อูรุ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนว่าถ้าใส่เคมปาจิคู่ยาจิรุเนี่ย มันจะทำให้ปลุกใจของยาจิรุเนี่ยเพิ่มขึ้น เวลามันเชียร์ทุกคนเพิ่มขึ้น ประมาณนี้ที่เกมบอกไว้ตอนประกาศออกมานะครับ อ่า ส่วนอันนี้ก็คือ rate ของตาประทับอาวุธของเคมปาจินะก็คือเพิ่ม rate มากขึ้น เราจะเริ่มจากตัวละครก่อนนะครับ กาชาตัวละคร limited สาราคิเคมปาจิครับ กาชาสิบครั้งครั้งที่หนึ่งครับ ยังนะครับ ยังนิ่งอยู่ อ๋อ ได้อุ้ย ได้อะไรนะ ยาจิรุเพิ่มกับอิจิโกะนี้เพิ่ม ก็ดีได้ ซี หก ใช่ไหมยาจิรุ ซี หก อ่ะ ต่อมาครับทุกคน กาชาตัวละคร limited กาชาสิบครั้ง ครั้งที่สองครับ อ๋อ โอเคทุกคน โอ้ยังไม่ออกนะครับ ออกอูรุแทน กาชาตัวละคร limited สิบครั้ง ครั้งที่สามครับ ยังนิ่งนะ ยังนิ่งอยู่นะ ออกโมโมะนะครับ เอส อาร์ กาชาตัวละคร limited สิบครั้งนะครับ ครั้งที่สี่โอ้โห สี่แล้วนะทุกคน อยากให้มันออกเร็วๆอ่ะ ไม่ใช่อะไรทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดตัวต่อไปเป็นกิมจออ่ะ จะได้แบบเปิด อยากได้กิมจอ อ่ะ ต่อครับ กาชาตัวละคร limited สิบครั้ง ครั้งที่ห้าครับ อืม นะครับทุกคน เห็นแวว จะขอท่านเทพไม่ได้ เดี๋ยวจะรู้ผมว่า ซี หก แล้วแหละ อ่ะ ต่อครับ กาชาตัวละคร limited สิบครั้ง ครั้งที่ หก ทุกคน จะสุดจริงนะเนี่ย ท่านเทพ ท่านเทพไม่ได้เหรอเกมเนี้ย ขอเลยจริงๆ ไม่ได้จริงเหรอ โอ้โห ท่านเทพ จะสุดจริง กาชาตัวละคร limited สิบครั้ง ครั้งที่เจ็ดนะครับ อ่ะ ออกแล้ว เกือบสุดตู้ เกือบสุดตู้ทุกคน เอ้ย แต่ก็ยังดี ดีกว่าสุดตู้
私は草獅子やちる。
เดี๋ยวจะรู้ผม ซี หก แน่นอน
十一番。
こっからは命のやりとりだ。じゅういちばん隊隊長ザラキケンパチだ。
อ่า โอเคครับ
てめえと殺し合いに来た。
เพจเราได้ที่ เจ็ดสิบ ทุกคน เกือบสุดตู้เหมือนกัน ดีนะ ไม่งั้นสุดตู้แล้วก็คือช็อก กาชาตาประทับอาวุธนะครับ ของเคมาจิ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะทุกคน นิดนึง เมื่อปล่อยโจมตีแยกย่อยช่วงสุดท้าย จะสามารถคืนจิตวิญญาณลบให้หนึ่งแต้มได้ damage ที่เกิดจาก skill ต่อสู้ทั้งหมดเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อการโจมตีใดของเคมาจิเกิด critical จะสร้าง damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ครั้งนั้น ดังนั้นมาทุกคน กาชาตาประทับอาวุธนะครับ กาชา สิบ ครั้ง ครั้งที่หนึ่งครับ อืม นะครับ เกลือนะทุกคน กาชาตาประทับอาวุธ สิบ ครั้ง ครั้งที่สองครับ มันจะเหมือนยินไหมทุกคน ถ้าใครดูเพจเราตอนเปิดยินนะ ใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกันไหมเนี่ย <laughs> ออกโมโม โอเค โมโมก็น่า ซี หก ดูทรงแล้ว อ่ะ กาชาตาประทับอาวุธนะครับ สิบ ครั้ง ครั้งที่สาม อ่ะ โอเค ไอเนี้ย เหมือนงินแล้วแหละ สงสัยผมคงได้สามแปดอ่ะ ดูทรงแล้ว ถ้างั้นงินก็สามแปด ต่อมาครับ ผมจะเปิดทีละใบแล้วกัน เพราะว่าเปิดสุดมันก็ใช่ไหมทุกคนก็คือถึง สี่สิบ แต่ถ้าเกิดเปิดทีละใบออกก่อนก็คือจบถูกไหมครับ แล้วก็สามารถพักหยกได้ อ่ะ เอาทีละครั้งนะครับ อ่ะข้ามไปต่อครับ อย่างนิ่งนะ ผมว่าเหมือนงินไหมสามแปดอะไรเงี้ย อ่ะไปต่อครับ นิ่งมาก ท่านเทพก็ไม่ช่วยนะใส่เกมนี้บูชาเทพไม่ได้ สามห้าแล้วทุกคน จะเท่างินแล้วนะ อย่าบอกนะ เสี่ยวมากสามเจ็ดแล้วทุกคน ต่อไปคือถ้าออกก็คือเท่างินน่ะทุกคน เท่างินแล้วนะ เท่างิน เท่างินเป๊ะ อาวุธทุกคนเท่างินเป๊ะๆเลยสามแปด เรียบร้อย ตัวละครก็เหมือนงินจะหกเก้าหรือเจ็ดสิบนะทุกคนพอๆกันนี่แหละ แสดงว่าเหมือนงินเป๊ะเลย คมดาบอาซาอุจินะครับ เรียบร้อยทุกคนเราครบแล้ว เสียหายไปทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน เพชรทุกคนโดยประมาณนะ